สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันมื้อนี้ยามค่ำๆกับช่องคอมมี่ลูกชาวนาพี่น้อง สำหรับแลงนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้าครัวพี่น้องเอ้ย เห็ดที่ซื้อมาจากตลาดพี่น้องเอ้ย ดำซ้ำจนเบิด เผื่อมาฮอดเฮือนฮอดซานเฒ่าแม่เพิ่นล้างให้เนาะ เพิ่นปะล้างแล้วเพิ่นเสิใส่หัวให้มันสะเด็ดน้ำให้ ไปพี่น้อง เขาอยู่ เฮ้ยบ่แม่น เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เข้าครัวนำกันพี่น้องเอ้ย ซื้อตั้งว่า20,000ได้นี่พี่น้อง ผักติ้ว
โอ้ย คุณจะว่าคนขี้หามแข่งคุณ เอาบ่ อันนี้บ่หามคันชามมาให้แม่เฒ่าดูลูก บักละ อันนี้คันชามมาให้แม่เฒ่าดู อยู่ใกล้ๆ สิเอาไป
เสียงหม้อฟดแบบสะท้านขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ครั้งแรกของปีเด้อพี่น้องที่จะได้กินเห็ดป่า แกงเห็ดรวมที่แม่น้องคอมซื้อมาจากตลาด ใส่ผงนัว ผักตู่ 50% แล้วพี่น้อง ใกล้จะสุก สุกแล้วเด้พี่น้อง น้ำเหลือหน่อยเต็มที่ พอดีซดพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เมนูแกงเห็ดป่า
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุทุกคน มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวตอนแลง ส่วนว่าอาหารเฮาก็สิแม่นที่แม่คอมเพิ่นเสนอไปก่อนหั้นนั่นแหละพี่น้อง
บ่นอนก็กินหนีนอนหนี
มาเด้อ อย่าลูกอย่าหลานกินข้าวร่วมเด้อ แกงเห็ดแซ่บ
ๆ พาแม่เด้อทำเด้อ อย่าหายเด้อ มามาพี่น้องเบิดสุขุสุคน เอื้อยอ้ายทุกๆท่าน กินข้าวแลงนำกัน เมนูอาหารพื้นบ้าน ครั้งแรกของปีที่ได้กิน แกงเห็ดป่า
ไปนอน หวานเนาะ
หวานนะ
เฮ็ดนี่คือหวาน
จังว่า
เจ้าก็ใส่แป้งนัวลาจะโต
ใส่อยุเป็นนัว
นั่นคือ
แซ่บแซ่บพี่น้อง ดอกใหญ่ผู้เพอเวอร์เลยทำแม่เราเห็ด ดอกละคำ
และมันจะกินเองได้ อย่างปวดปวดเขาโลด
กินข้าวด้วยความหวานแล้วแม่
หมดระแวงไปข้างหลัง ใช่อ่ะ ใช่อ่ะ
โอ้ยผมความเปิดอันนะให้อันนั้นนะ
ใช่อ่ะ ใช่เน็ตนะ
อืม
ให้เปิดเน็ต
บอนอยู่กับบอนนอนนำกันเลยพี่น้อง
มามามาเน็ต เน็ตมา
กินหนีนอนหนี จัดการยัง
เน็ตทำ
จังน้อยแม่ไปนะน้ำจังน้อยแม่ไปสีดปืนน้ำเนาะ
เน็ตมาทำอะไรทำแล้ว
พอความสุขเบิ่งเน็ตเพิ่น คนบ่มีหมู่พี่น้องเอ้ยเฒ่าคอมก็อยากมีแต่แอบพ่อกับแม่ของบ่มีหมู่
ว้าว มาพี่เนี่ยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
หมักดอกใหญ่ๆเนี่ยนี่แหละมันจะกินแซ่บ
อืม
ให้เปิดให้
เน็ตบ่
เปิดในใจเปิดนี่
อืม
พอคอมน่ะปบไปหยั่วลูก
หันดิ ว้า
กินข้าวด้วยความหวานระแวงไปเลยพี่น้องเอ้ย
ไปก็ได้หาง หางหาย
ฝนตกมาเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องโอ้ยเป็นตาย้านขนาด ทางบ้านอื่นเนาะทางบ้านชุมเฮาน่ะปลอดภัยพี่น้องเอ้ย สาเห็นเขาเจ้าลงในเฟซน่ะเนาะพ่อคอม หลังคาเฮือนหลังคาซ่านนี่ไปเบิดเลย ถือ ครอบครัวได้ก็เป็นตาอีตนสงสารบ่อนอยู่บ่อนเซาจนบ่มี แต่ว่าทางบ้านแม่น้องคอมก็ล่มแห้งบาดนึงวึ่นโลดครับก็ถือ ไปปลายมันน้อยๆดอกบ่ได้แม่นหัวมัน
ไผก็เตรียมเอากะ จนว่าสิพนันกันพี่น้องว่าวันนี้ฝนสิตก
บ้านเฮาน่ะ จนผักจนสิพนันกัน โอ้
บักห้ำเด้บักห้ำบ่กินบ่เฮ็ดห้ำมาเด้อห้ำ
เราบ่กิน
มาเด้อ
ป้อนข้าวบ่กิน
บางคนเอาเงินมาโลด
ฝนสิตกนะ
ตกแท้บ่
โอ้ย ชาวบ้านทั้งบ้านแม่น้องคอมนะเขาเจ้าก็เริ่มเอากาเอามุ้งเลยพี่น้องเลย แต่ว่าครอบครัวเฮายังบ่ทันได้เอาเถื่อในความรู้สึกคือว่ายังอันหัวปีอยู่ยังบ่ทันได้หลาได้สวย พอบ่เบิ่งเดือนสากลนี่ฮักกับวันที่10
ครับ
13 14เนาะ13 14นี่แหละ
ว่าที่
บัดนี้ผัด เบิ่งเดือนลาวนะเขาเจ้าเอิ้นเดือนลาวน่ะเป็นเดือน7แหละ ปีนี้สงสัยว่าสิมีแดดเอาแนวแดดสองหนว่าปีแปดสองหนเนาะพอคอม
สองเทื่อ
แปดสองเทื่อ
น่าคือบ่อุ่นนางไข่น่ะมาสิลงปะ
โอ้ยอุ่นก็จังอุ่นหมอผดซะก่อน
สุดก่อนนี่คนใส่ข้าวปลูกหลายพี่น้อง
หมอกำลังเริ่มผดออกๆน้อยเดียวนึงแหละ
เขาตากก็กระตึกเลยเนาะ
ตากเลยแหละ
แม่น
บ่ได้ว่าฝนบ่ตก
เพราะว่า ไถนาเขาเจ้าบ่มีหน้องมีพายเด้แล้วบ่มีหม้องดูดหม้องดึง
อืม เสียน้ำคุณตะบอดได้ บ่เกิด
เอา
อืม
ขึ้นมาบ่จักนะ ผู้สาวโบราณเพิ่นน่ะเฮ็ดมาก่อนเนาะพี่น้อง
แต่เก่าแซ่กับปลูกนี่บ่ได้ยากพี่น้อง ไปแซ่นี่สามคืนที่ลงไปเอา
จนสิถือกินเน่าแล้ว
มาขึ้นมามันแบบมันมีหากออกมาแล้วพี่น้องในกระเป๋าเขา หากหมุนออกมาที่ใต้น้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้หายากแล้วแบบนั้นนะ
เดี๋ยวนี้แซ่บ่ได้พี่น้อง
บ่มันบ่คือเก่า
มันบ่คือเก่า
แล้วมันเป็นอะไร
มันเน่าเลย ส่วนว่าคลิปวิดีโอเฮามอนนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี